เวลาเราพูดถึงบัตรเครดิตเนี่ยนะครับจริงๆเรามักจะรู้สึกเนาะว่าบัตรเครดิตเนี่ยมันอันตรายมันเป็นแหล่งสร้างหนี้มันเป็นแหล่งสร้างภาระมันทำให้เรามีปัญหาการเงินถูกไหม นะครับแต่ว่าในมุมมองผมมองว่าบัตรเครดิตมันไม่ได้ผิดนะครับเพราะว่าถ้าคุณใช้เป็นเนี่ยมันมีสิทธิประโยชน์มากมายเลย cashback แลกไมล์นะครับเงินคืนจริงๆถ้าคุณใช้เป็นเนี่ยคุณซื้อของได้ถูกกว่าการใช้เงินสดด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าปัญหาคือพอคุณมีบัตรเครดิตคุณรูดนั่นนิดรูดนี่หน่อยนะครับแล้วคุณไม่เกิดการประเมินหรือวางแผนตามความสามารถในการจ่ายของคุณเนี่ยมันเลยทำให้คุณเนี่ยเกิดปัญหานะครับซึ่งความสามารถในการจ่ายของคุณเนี่ยผมพูดไว้ในเทปที่แล้วแล้วนะครับสามารถย้อนไปดูได้นะครับทีนี้บัตรเครดิตเนี่ยสมมติคุณมี5ใบ6ใบนะครับแล้วถ้าคุณอยากใช้ให้มันเกิดประโยชน์คุณก็แยกเลยนะครับสมมติใบนี้คุณรูดแล้วได้ cashback คุ้มกว่ารูดแล้วได้สะสมแต้มดีกว่าคุณก็แยกแต่ละประเภทของเขาแต่ทุกๆเดือนเวลาคุณใช้เนี่ยคุณอย่าลืมมา recheck ด้วยว่าเฮ้ยฉันรูดชิ้นนี้ไปแล้ว 2,000 รูดชิ้นนี้ไปแล้ว 1,000 มันเกินความสามารถในการจ่ายต่อเดือนของคุณหรือเปล่าเพราะว่าหนี้คุณสร้างแล้วคุณก็ต้องจ่ายคืนถูกไหมเขาไม่ได้ให้คุณฟรีๆยิ่งคุณใช้เยอะคุณก็เหนื่อยในการชำระคืนเนี่ยมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาใช้แล้วเนี่ยมาคิดมาคำนวณด้วยว่าเฮ้ยฉันยังจ่ายไหวหรือเปล่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วภาระมันก็จะตกตอนสิ้นเดือนของคุณด้วยทีนี้ถ้าคุณสามารถ manage จัดการมันได้คุณมีความรู้เรื่องการจัดการมันมากพอเนี่ยนะครับคุณจะมี5ใบ6ใบคุณก็แยกใช้ตามสิทธิประโยชน์ของมันได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าใครมีหลายใบแล้วรู้สึกว่าฉันมีแล้วมันต้องใช้อ่ะนะฮะฉันหักห้ามใจไม่ได้คุณก็มีสัก2ใบก็พอนะครับเผื่อใบหนึ่งมีปัญหานะครับคุณก็ใช้อีกใบหนึ่งหรือว่าทำเป็น2ใบให้อีกใบหนึ่งเนี่ยมันเป็น cashback เงินคืนเนาะอีกใบหนึ่งแลกแต้มเยอะๆนะครับก็คือใช้สิทธิประโยชน์มันเนี่ยแยกกันเพื่อให้คุณเนี่ยอยู่กับบัตรเครดิตได้อย่างประโยชน์สูงสุดนะครับแล้วก็คุ้มที่สุดครับ